อ่าฮะวันเนี้ย เฮ้ย จะมาจะมา ปล้นบ้านนี้กัน ไปเลยฮ่าฮ่า เอ่อต้องนี่หน่อยดีกว่า เอ่อ ฮัลโหลครับไม่ให้อยู่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ
อ่ะมีคนมาเหรอ ไปดูสิ
เย่เย่ เย่
เอาเข้าเข้าไปรอในห้องได้เลยครับเดี๋ยวผมไปเอาเค้กให้ครับ
เย่ เย่ เย่
โอเคครับผม
เย่
เด็กบ้าน
เย่
รอสักครู่นะครับ
หาแล้วเนี่ยวิ่งชุดชิบหายเลย
เย
เอ่ อ เสร็จเรา
เย่ เย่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 
ครับเค้กมาแล้วครับเค้ก
เย
เค้ก่มาแล้วครับ เชิญเลยครับ
อืมหิว อืมอืมอืมเออ
เย่
เอาละเราหิวกันพี่แล้วอืม หยุดนะนี่คือการ
อะไรก็ได้ฮะ
การปล้น
ฮะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งเร็วเร็วเฮ้ยดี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 
เฮ้ย อ้า
จะหนีไปไหน
หนูแล้ว
หนีไปไหน
ลอง
อยู่ไหนกันเนี่ยอยู่นอกเอาหมดเนี่ยฮะ เอ้ยอยู่นอกหมดเนี่ย
ดูเลย
อืม
อยากจึก
อ้า
จึก
ไม่โดน ไม่โดน
น้องไม่กะ โดนแล้ว
อ้า
โอ้ย
เย้
ซ่านะใช่ไหมเจ้าโจร
ทำไมวะ
แกซ่านึกว่าเป็นแค่โจรแล้วข้าจะกลัวเหรอ ไปเข้ามาอยู่ในคุกงั้นข้าฟันทิ้งหัวขาดแน่
ไม่เอาไม่เอา
ออกไป ไปไป
ไม่งได้เอาเอาคืนได้นะมึง
อืม
อืมเดี๋ยว
นึกว่าคืนนะ
เดี๋ยวเถอะ
เข้าไปเลย
ไงออกมาได้นะเดี๋ยวจะฆ่าแกหมดจะฆ่าแก
ขอให้แกอยู่ในความมืดตลอดไป
ฮะอะไรนะ ไม่ไม่ไม่เอา ความมืดไม่เอาฮะ
ลาก่อน
ฮะ ปล่อยไปปล่อยไป ปล่อยไป
เอาเลยนะ
ปล่อยไป
<laughs>
เฮ้ย
Caught up in this madness, too blind to see. Woke animal feelings in me.